ครับคุณครูครับต่อไปนะครับตอนนี้เราสร้างห้องเสร็จแล้วนะครับ เราจะเชิญนักเรียนนะครับคุณครูก็ไปดูที่ห้องของเราคือสมมติว่าม.4/1 นะครับ ผมลืมเชิญนักเรียนนะครับเราเข้าไปก่อน4/1ครับปุ๊บเราจะเชิญนักเรียนนะครับ1คนนะครับเชิญเลยครับแล้วก็พิมพ์อีเมลของนักเรียนเลยนะครับ วาสนาสมมติว่าลูกศิษย์เราชื่ออีเมลอะไรเราก็ต้องจำให้ได้นะครับหรือถ้าเป็นโรงเรียนที่เขามีอีเมลของนักเรียนทั้งโรงเรียนเนี่ยเป็นห้องๆคุณครูก็ไปเอาใบนั้นเนี่ยนะครับหรือเอา Data Sheet ตรงนั้นมา Copy ใส่เลยก็ได้นะครับแล้วแต่ความสะดวกนะครับ ของแต่ละคนสมมติว่าผมจำชื่อนักเรียนจำ ได้คนหนึ่งนะครับ วาสนา นี่คือนักเรียนนะครับสมมุตินะครับ โอเคครับผมปึ๊บ คุณครูสามารถไปขอข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ได้นะครับโรงเรียนของคุณครูจะมีกลุ่มงานคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งเขาจะมีรายชื่อนักเรียนและก็อีเมลของนักเรียนคุณครูก็ Copy มาใส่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 เป็นห้องห้องนะครับห้องหนึ่งก็ห้องหนึ่งครับ หนึ่ง เชิญปึ้ง โอเคตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับโอเคครับเสร็จแล้วปุ๊บก็ เสร็จนะครับอันนี้ห้องหนึ่งนะครับจำนะครับห้องหนึ่งนะครับเรียบร้อยนะครับ อ่ะคุณครูครับตอนนี้มีนักเรียนแล้วตอนนี้เราก็ลองมาเป็นนักเรียนบ้างนะครับตอนนี้นะครับผมก็เอา iPad ขึ้นมาอยู่ในหน้าจอคอมพิวเตอร์แล้วนะครับอันนี้คือหน้าตา iPad ของผมนะครับนะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็อาจจะเป็น iPad หรือจะเป็น iPhone หรือจะเป็น Android ก็ได้นะครับคุณครูก็ไปที่นะครับ นักเรียนนะครับนักเรียนขอโทษนักเรียนก็เข้าไปที่ ดาวน์โหลดนะครับแอปนะครับเขาเรียกว่า Play Store App Store นะครับ นะถ้าเป็นของ Android ก็ไปดูที่ไอตัวดาวน์โหลดก็พิมพ์คำว่า Google นะครับ Google Classroom นะครับเราต้องลงแอป Google Classroom ก่อนนะครับ โอเคนะครับ หน้าต่าง Google Classroom เป็นยังไงGoogle Classroom ก็อันนี้นะคุณก็ลง มาแล้วนะครับเปิดนะครับเปิดตึง นี่ก็คือหน้าตาใน Google Classroom ของเรานะครับเราก็เริ่มต้นใช้งานเลยนะครับ ก็เด็กนักเรียนก็ต้องล็อกอินเข้าไปนะครับก็ในเมื่อกี้ผมใช้ชื่อวาสนานะครับก็ใส่วาสนาไป นะครับ ก็จะประมวลผลปุ๊บมาอนุญาตให้เข้าคลาส โอเค วาสนาเดินวนชวน2อันดูนะครับห้องหนึ่งห้องสองผมเริ่มไปที่ห้องหนึ่งห้องหนึ่งก่อนนะครับก็เข้าร่วมชั้นเรียน นะเด็กก็จะมีให้เข้าร่วมชั้นเรียนเห็นไหมครับ แล้วเข้าร่วมปุ๊บ เข้าไป อันนี้ของเด็กนะครับ เด็กเข้าไปเจอปุ๊บ ก็จะเจอยินดีต้อนรับนะครับทุกคนมีไฟล์แนบด้วย เข้าไปดูซิอะไร อ๋อครูส่งประมวลวิชามาให้เราดู วิชานี้1/63กับคุณครูสุรเชษฐ์คำอธิบายอะไรวิชามีอะไรบ้าง อ๋อ อย่างนี้นี่เองคุณครู อ๋อ จุดประสงค์การเรียนรู้มีอะไรบ้าง อ๋อ อย่างนี้นี่เองคุณครู อ๋อ แนวการสอนเป็นยังไงบ้าง อ๋อ อย่างนี้คุณครู อ๋อ ก็จะมี เรื่องอ๋อ อย่างนี้เอง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เราก็ดูได้นะครับที่อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค เสร็จปุ๊บ โอเค เข้าใจแล้วครับคุณครู ไปดูที่งานของเขา นี่ไง งานมาแล้ว เห็นไหมครับ คุณครูจะมีงานนี่ มีงาน นี่ มีงานมาให้เราแล้ว เห็นไหมครับ ครบกำหนด 15 ชัดเจน เห็นไหมครับ ก่อนวันที่ 15 นะครับ มาแล้วงานมาแล้ว คุณครูก็คลิกไปเลยครับ อ๋อ เป็นข้อสอบก่อนเรียน กดไปแบงค์ปุ๊บ ตืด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 โห ไปเลยครับ มั่ว อ๋อ โอเค ส่งคำตอบของฉันเรียบร้อย ทำการบ้านคุณครูเสร็จแล้ว เรียบร้อยครับ ดูคะแนน เห็นไหมครับ มันก็จะมีคะแนนมีเฉลยให้เลย เห็นไหมครับ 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 มีเฉลยให้เลย เห็นไหมครับ ยกไว้ข้อสุดท้าย เห็นไหมครับ นี่คือการบ้านที่เราให้เด็ก เด็กก็สามารถเฉลยได้เลย เราไม่ต้องเฉลยด้วยนะครับ ถ้าเราอยากเฉลยเราสามารถอัดวิดีโอและ ใส่ลงไปในนี้ก็ได้นะครับ ง่ายมาก เรียบร้อย ข้อสอบเสร็จแล้วปุ๊บ